เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีวิวภูเขาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้พื้นที่กว้างขวางมากเลย ตัวบ้านเป็นทรงโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นแบบโมเดิร์นจริงๆครับโมเดิร์นสมัยใหม่ครับไม่ใช่เพิงหมาแหงนนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนบ้านหลังใหญ่เหมาะนำไป renovate อยู่อาศัยครับตัวบ้านก็ขายตามสภาพนี้เลยครับ ราคาไม่แพง พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบเอ็ดตารางวาบ้านสร้างใหม่ครับ ยังไม่มีการอยู่อาศัยครับยังไม่แล้วเสร็จดีครับแต่ก็ใกล้แล้วครับก็ไปต่อเติมกันได้ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนใกล้ตลาดนัด มีสามห้องนอนนะครับภายในสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวห่างจากตัวเมืองแค่สิบกว่าโลเท่านั้นเอง หนึ่งไร่หนึ่งงานวิวเขาสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นน้ำไหลไฟสะดวกติดถนน พื้นที่เหลือทำประโยชน์ได้อีกเยอะครับอาณาเขตชัดเจนครับ ทำคันกันดินไว้แล้วรอบพื้นที่เต็มพื้นที่เลย วิวภูเขาวิวทุ่งนาเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจมากๆแปลงนี้อยู่ ราชบุรีนะครับราชบุรีห่างจากตัวเมืองแค่สิบแปดกิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจมองหาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดถนนถึงสองด้านครับติดถนนด้านหน้าและก็ด้านข้าง อนาคตก็ไม่แออัดแน่นอนครับปัจจุบันยิ่งไม่แออัดเลยโปร่งโล่งมากๆตัวบ้านรูปทรงสวยงาม เปิดขายมาในราคา สองล้านห้าแสน บาทนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบเอ็ดตารางวาสนใจสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ